สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆ พี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่ปากซองเข้าเมืองพี่น้อง หาซื้อของอยู่ของใช้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิเป็นอีหยังนำไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึกว่าฮ้อนขนาดพี่น้อง ไปพี่น้อง เข้าตลาดนำกันพี่น้อง <coughs> เสียงก็สิบ่ได้ยินดอกจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันเสียงหยังเสียงยาเนาะ ว้า เจอร้านทองแต่อยากได้พี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อสันวันดีพี่น้อง เนื่องในโอกาส เพราะว่า <coughs> ซื้ออันน่ะให้หลานก่อนพี่น้อง สิเป็นอิหยังไปเบิ่งไปชม แต่ว่าบ่แม่นเงินเฮาดอก ดีใจตื้นตันใจแทนหลานพี่น้อง สิได้ของใหม่ใช้แล้ว หลังจากที่ใช้ของเก่ามาโดนไป เจอแล้ว เจอแล้ว หาก่อน เสื้อผ้าหลายขนาด เต็ม มีแต่ของงามๆ เดี๋ยวเฮาสิบอกเนาะพี่น้องเนาะ เจอแล้ว ป๊าดโธ่ มีแต่ของงามๆ เนาะเจ๊ เอาแบบใด <coughs> สีขาวบ่ อื้อหือ
รุ่นนี้มีสีอื่นอีกบ่
รุ่นนี้มีแต่สีขาวบ่ สีขาวมันเปื้อนไว
มีสีอื่นอยู่รุ่นนี้
สีดำบ่ 1,100
เหลือเท่านี้ชมพู
แน่ สีชมพู อันนี้ได้สักเท่าไหร่บ่เจ๊
140,000 ชุดนะ
อันนี้ 1,100 หมดบ่ ทั้งเบิดนี่เท่าไหร่ก็เจ๊ แบบคู่เท่าไหร่ แบบราคา อันนี้ 500 ปลาย
ตัวละ 1,100
อันในกล่องฮะ แต่ว่าสีบ่ถูกใจ ไปเบิ่งร้านใหม่ก่อนซะ ไป เบิ่งร้านใหม่ก่อนพี่น้อง เพราะว่าบ่ถูกใจปานใดวะ สีขาวชมพูบ่ใส่บ่แม่นแนว สีดำ ไปย้อมสีเอาติ หั้นบ่อยู่ตลาดใน
ตลาดในเป็นเลน
หลายในตลาดในนะ มันเป็นแถบอยู่ตั้งเท่าไหร่ล้าน เบิ่งมันมีอยู่บ่ตลาดนี้ อยากได้ดูมสตาร์ทแม่ใหญ่ ดูมสตาร์ท เกิบดูไหมเนี่ย
เออ เกิบดุมบ่
โดย
เกิบเตะปัง
แม่น ในใจก็อยากได้เบิดปากซองนะ แต่บ่มีเงินซื้อ <coughs> มันสิมีบ่ตลาดนี่ ไปเบิ่ง เฮาย้านมันบ่มีติเนาะ ของขวัญรางวัลคนขยันเนาะ โอ้ ดีใจปลื้ม แบบดีใจสุดๆ นะ บ่าวชัยก็ดีใจแทนหลาน ถือว่าบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เนาะ สุดท้ายในความขยันเฮาก็ต้องมีความเมตตา จั่งใดก็ขอขอบอกขอบใจนะ พ่อฮักทางไทย ฝั่งไทยเนาะ ที่โอนเงินมาให้ซอยเพิ่นอยากให้หลานได้ของใหม่ แต่ว่าตอนนี้เช็คมังกรร้านใดว่าซั่น ฮะ อยู่ตลาดนอกมันมีสองสี ไปเบิ่งตลาดในพี่น้อง จวดจวด เอาได้สองสีเนาะ มาว่ากันอยู่ไหนนะ มันลายเด้ มันลาย มันลาย นี่เด้ นี่เด้ซะ นี่นะ มันเป็นจั่งใด จวดไปเบิ่งอยู่ในพี่น้องปะ มาฮอดมาจอดตลาดในพี่น้อง อยู่นอกบ่มี โอ้ หายาก อันที่สั่งออนไลน์ก็ย้านบ่ถูกใจ แต่ว่าอยู่ในนี่ โอ้ย หลาย มีทุกแบบอยู่ในนี่ ทางหลังนี่ก็มี นี่ทางข้างนี่นะ โอ้ มีแต่ของสวยๆ คู่เท่าใดสาว
ตัวไหนเนาะ 1,100 ก็ได้
แล้วอยู่ไส อยู่แถวตลาด
สั้นลุ่มนะ
หลายสีล้อแบบนี้ถือว่าโอกาสเหลือหลาย ราคาเดียวกันหมดบ่
แม่นจ้ะ
เจ้าใส่แต่เฮิงเนาะ
อันนี้นะ 2-3 เดือนน่ะนะ
แต่ว่า
หนังยางเหรอ สีนี้ก็โอเคอยู่ ถือว่ามันก็มีน่าเกลียด หรือว่าแบบนี้ แบบนี้บ่ แบบเก่านะ
นี่แบบนี้เลย แบบเก่านะ แล้วเขาเป็นสีดำ นี่สีอันนี้แหละ
เออ แต่ว่ามันดำลวด
เออ มันดำ
บ่ได้พาชีพลองเบิ่งว่าลูก
เรื่องเป็นแบบ
เฮาให้เปลี่ยนสีเด้อเอาแต่สีดำ
หากเขาเห็นแต่ไม่ค่าแถวพวันหมด
เบิ่งรอเบิ่งโลด
เราไม่จะหาเรา
ในกล่องนี่น่าสิแพงกว่าเก่าเท่าไดในกล่องนี่เจ๊
ตัวไหนเนาะ
นี่
300,000 ปลายตัวนั้นเป็นมือสองแต่ว่ามันเป็นรุ่นท็อป
อ๋อ อยู่ใน1,100คือกัน แต่ว่ามันตัวท็อปแต่มันเป็นมือสอง
เอาตัวอยู่สั่นลูกมีหานเดียว
เป็นตะมันเนาะ
300,000บ่
แต่มันอยู่
ตัวนี้ครับ
มันไหนแต่ว่ามันอันนี้ได้ซะเจ้
ง่ายได้มีแต่เห็ด
เจ้
เบิ้นกับเต็มเบิ้นอันต้นนั้นรุ่นต้นมือหนึ่งต้นละ2,000 ปลาย
ซองเท่าใด
แป๊บหนึ่งนะ
เอาเดี๋ยวเฮาไปเฮาก็ไปซื้อเนาะเฮาบ่ฮู้ซื้อเฮาเขาก็ซื้อในออนไลน์
ขอได้เก็บ
ตัวท็อป
มาซื้อแล้ว
เออซื้อแล้วแต่มันก็ไม่ได้ซื้อหลาย
เพิ่นพาไปขายเนาะลูก
แต่มันคุ้มได้อันนี้ก็มันคุ้มอันนี้นะพูดถึง
มันก็สมราคา
มันได้หลายมันเฮิงมันทน
มันนี่ได้เขานะครับตัว1,100นะมันที่จอดเอาแต่นี่มันติดเลย
กาวมันดีเด้แต่ว่าสีนี่ก็โอเคอยู่ นี่
ดีด้านที่สองจอนตัวรุ่น
แล้วมันเนื้อนุ่ม
เบอร์พอดีครับ
อาดิดาสเฉพาะนะ
ก็มีคือสลักคือเมนซี่ตรงนี้
อืม
อัน1,950เพิ่นลง
อืม
บ่ฮอด2,000แหละลงราคา
โอ้สมมุติว่าขาย
หากอันท้ายนั่นพวกเจ้าสิได้ดีกว่าที่เฮายังเงินแพงเปอร์เซ็นต์มันอยากสูงกว่า
โอ้ถือว่าขายรูปแล้ว
อันนี้ได้ซะแค่นี้นะ
แม่น
บ่ได้รูป
อันเดียวกันไอ้นะ
อันเดียวก็
อันคู่ละพันนะ
ตั้งสูง
อืมเอาก็เดี๋ยวว่ามันมีเป็นอันเดียว
ตัวนี้มันสีแพงโพดอ่ะค่ะ
เอาแล้วแล้ว อยากได้ก็พันเท่าไรก็1,900เท่าไร
เลย1,800ก็ได้
โอเค
จะ
1,800
ลองซื้อมัน
เสื้อเกอเบิ้ง
น้อยจ้ะ
1,800แต่ว่าคอยเบิ่งตีนนี่ยันมันบ่ได้อยู่ มันแหลมเหินเด้อันนี้ก็คือการลองเบิ่งก่อน มือสองแต่เฮ็ดนั่นได้1,800ของแท้นะ
บ่ไปว่าเฮามือเนาะ
ใส่ทน
เอาพูดมือแล้วเฮงเนาะไอ้เนี่ยว่าเจ้าเฮงบ่รู้
เรือลายอยู่
มีได้น้อย
มีได้น้อยเลย
ส่วนมันยาว
แต่นี่มันแล้วซื้อ
เนี่ยเหรอ
แต่ว่าขับอยู่
พอมีพอได้ใส่อันหัวปตีนนะ
ลายสำนักกระยาแพงกว่าเม็ดสู้
ไม่ได้ใส่
แล้วเป็นในโอเคบ่
แต่ได้สีเดียวเนี่ยวะ
เม็ดหยอดมันสูง
โอเคแต่ว่า เอาสีนี่บ่
แม่น
สรุปก็เอาสีนี่เท่าใด
มันเสร็จ
1,800
1,800เอาจับมังกรไทยคู่กันบาดนี้ สรุปเอาสีนี้พี่น้องเอ๋ย ดีใจบ่
ดีใจ
จนเว้าจนสั่นนะ แบบหลานก็น้อย เฮาก็ยังตื่นเต้น
เคยซื้อแต่คู่ 1,000
เคยซื้อแต่คู่ 1,100 แต่เฮาก็ยังดีใจแทนหลาน 1,800 มีสีเดียวอีก เบิ่งคักๆ ก่อนติ ว่ามันแตกเนาะ
เสื้อผู้ชายมาใหม่ เสื้อหยอกเสื้อยืดก็บ่เห็นมีเนาะ บ่มีตัว
แต่ว่าส้นมันโอเคบ่
โอเค
จั่งใดก็นั่นแหละเนาะพี่น้อง ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเนาะ หลานก็ตื่นเต้น คือสิอวยพรบ่ได้ ตอนนี้ยังตื่นเต้นแฮง ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้เนาะ ความไข้อย่าให้มี ขอมอบขอบใจหลายเด้อพ่อเด้อ จั่งใดก็ โอ้ ตื่นเต้นแฮง เอาคู่นี้เนาะพี่น้อง 1,800 เนาะ ก็สิได้ชำระใช้จ่ายแบบสบายกระเป๋า เกิบนี่ก็
มันสิหลุดหลาย
อ่ะ รองเท้าสิ เป็นตาหมั่นนี่ 2 ปีถือว่าคุ้มอยู่แล้วนี่ รุ่นนี้มันดี สุดยอดเลยพี่น้อง ไว้ก่อน โอเค
เอาตัวใดหันมาใส่
สี เขาเอิ้นสีหยังบ่ แม่นบ่ บ่แม่นสีแสดบ่
ฮะ
เห็นแต่น้ำแสดที่แม่แล้วมันสีแบบนี้ ปิดก่อนก็ได้
เอากล่องนี้เนาะ
ใส่กล่องก่อนพี่น้อง โดย
ตัวนี้ก็ท็อปเขาแล้ว จากนี้ท็อปมาแล้ว
อันเดียวกันนี่แม่นะ นี่สิรุ่นนี้แล้วนี่ ถ้าแบบนี้เท่าใดก็เจ๊ อันนี้นะเจ๊
ตัวนั้นถืกกว่า ตัวนั้น 1,100
อ๋อ อันนี้นะขนาดมือสองนี่นะก็ยัง แม่น พื้นมันยังโอเค คือว่าแล้วมันนั่นน่ะเนาะ ของมันดีเด้ มาหยิบเบิ่งบาดนี้ หยิบต่ออีกคู่ มันขาดบ่อย ราคาถือว่าใช้ได้อยู่ 25,000
สีดำนี่ สีดำนี่แพงอยู่เลย
เท่าใดเจ๊
ตัวนี้หม่อง 2,000 ปลายนี่แหละ
อ๋อ รุ่นนี้คือว่าแล้วเนาะ เบิ่งแต่ผ้ามันเนาะ นี่มันมีหนังอันหัวหนูมันทางเทิงอีก คักอีหลีอันนี้นะ
เนื้อนุ่มอยู่
เนื้อก็แบบ
ได้การ ได้การ
อ๋อ รุ่นแบบนี้แบบ
อาดิดาส นักหับ นักหับใส่ตลาด
ส่วนมากมือประตูบ่
เอาพื้นตัวแพงของคนสั่งมาหลายมัน
ก็แม่นอยู่ มัน คันลูกค้าแบบมาสั่งเองแม่นเนาะ
แม่น บางคนก็แบบมาสั่งเอา
แม่น บ่ คันเฮาสั่งมาผัด เทื่อมันส่งบ่ได้ผัดมันก็ มันอังเด้ โดย คันส่ำ 1,100 นี่มันก็มีสิทธิ์ออกไว ไวได้ นะพี่น้อง เฮาก็สิได้ขออำลาพาจากกันเนาะ ปิดคลิปแล้วก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า โอเค สบายดี